สวัสดีครับ มาช่องนี้มีแต่ฮา เริ่มกันเลยครับ คลิปแรก อะไรที่มันใช้ได้ คือใช้ได้ <laughs> แก้ขัดไปก่อน กลางเดือน มันคือกระจกนะเธอ จริง <laughs> แก้ขัดไปก่อน เปลี่ยนทีหนึ่ง4-5,000 <laughs> คลิปต่อไปครับ วิธีกินที่แยบยล <laughs> มีความพยายามมาก ทำไงได้ กูก็หิวเว้ย <laughs> น่าเพื่อนนะ แบ่งกันกินนะ อย่าโมโห <laughs> เพื่อนกันก็ต้องแบ่งกันกิน ใช่ไหมล่ะ ต่อไปครับ คลิปนี้ ปล่อยเราเถอะนุชไม่ต้องห่วงเราหรอก <laughs> ใจเย็นๆนุชเราโดดเป็นจิงโจ้แล้วเนี่ย นะนุชปล่อยมือเราเถอะเราเดินเองได้ มาดูกันต่อครับ คลิปนี้ นายดูแปลกๆไปนะ <laughs> แกเป็นกระต่าย ค้างคาว หรือว่าหมาวะ ดูแล้วชักชะมั่วไปหมดแล้วนะ พวกมึง <laughs> ไม่รู้จะสงสารดี หรือว่าน่ารักเนี่ย นุชนี่ก็แปลก ชอบนักชอบหนา หาอะไรแปลกๆทำ ดูสิดู ดูอีกที จากหมาทำท่าจะกลายเป็นหมูอีก <laughs> คลิปต่อไปครับ พบแมวโบราณเก่าแก่มาก หายากน่าจะมีมูลค่ามหาศาล <laughs> อยู่ในสภาพวัตถุโบราณเก่าแก่ เก่าไม่เก่าคิดดู ถึงขนาดอยากใหญ่ขึ้นกันเลยทีเดียว <laughs> ต่อไปครับ คลิปนี้ เหตุลักทรัพย์ในโรงพัก ผู้ร้ายมีสี่ขา สิ่งที่เอาไปคือวิทยุสื่อสาร <laughs> ขณะนี้ตำรวจชุดสืบสวนอยู่ระหว่างไล่ล่า หลักฐานชัดเจน ผู้ต้องหาไม่ปิดบังใบหน้า คงตามตัวได้ไม่ยาก <laughs> มาดูกันต่อครับ คลิปนี้ ดาวรุ่งจะพุ่งอย่างเดียว <laughs> ใครวะ ใครมาท้าทายถึงที่ ไม่รู้ใช่ไหมว่าบ้านนี้บ้านใคร <laughs> ได้เลย เดี๋ยวรู้จัก <laughs> คอเกือบหักแต่ต้องเก็บอาการเดี๋ยวเสียความนุชเห็นประตูมาแต่เราไม่เห็น คลิปต่อไปครับ โชว์ทายา ไม่ได้โชว์หรอกนุชแต่เรากำลังจะบิน ใครแกล้งกูวะลมมันแรงมากขนาดขับสี่แล้วยังเอาไม่อยู่ ต่อไปครับคลิปนี้ กาคือหนุ่มบางระจัน เพื่อผองเพื่อนกูจะสู้หลังชนฝา เพื่อลูกเมียกูจะสู้สุดใจกล้าเพื่อพี่น้องกูจะสู้สุดแรงล้าเพื่อบ้านเมืองกูจะสู้จนสิ้นเลือดหยดสุดท้าย เฮ้ยเฮ้ยไอ้เพื่อนมึงอย่าก้มลึกเดี๋ยวกูชม มาดูกันต่อครับคลิปนี้ แน่จริงก็เข้ามาสิ <laughs> ดูสายตากูด้วยเว้ยแค่นี้งับทีเดียวรับรองว่าคอขาดแน่มึง ยังอีกยังจะเอาอีกใช่ไหมปัดโธ่ไอ้นี่ <laughs> ขนมกูเก็บไว้ให้ลูกกูกินวันวันกูเห็นมึงเอาแต่เที่ยวไม่ทำงานทำการ กลับมาบ้านเนี่ยก็จ้องแต่จะกินอย่างเดียวไม่ทำมาหากินไม่สนใจครอบครัวไม่สนใจลูก <laughs> มึงดูสิมึงดูนี่นี่ลูกมึงหรือว่าลูกแมวข้างบ้าน <laughs> คลิปต่อไปครับ จะรีบเอานมไปให้ลูก <laughs> วันวันเหนื่อยมากขายแตงโมเลี้ยงลูกสู้ชีวิตสุดๆ <laughs> นี่ก็กำลังจะไปขายแตงโม <laughs> ต่อไปครับคลิปนี้ ไม่น่าพลาดเลยกูสี่เท้ายังรู้พลาด <laughs> เสียฟอร์มหมดตายแล้วตายมีคนเห็นด้วย <laughs> อายอายเขินมากทำตัวไม่ถูก <laughs> มาดูกันต่อครับคลิปนี้อย่านะมึงอย่านะอย่าเข้ามา <laughs> อ้าวพูดก็ไม่ฟังบอกว่าอย่าอย่าอย่าเว้ยมึงถอยไปเดี๋ยวนี้เลยถอยไป กูบอกแล้วมึงก็ไม่ฟัง <laughs> คลิปต่อไปครับ สาวชุดแดง <laughs> โสดไหมเนี่ย ครีมตาขาหนีบต้องเข้าแล้วล่ะไม่รักนวลสงวนตัวเปิดเผยหมด <laughs> กลิ่นก็น่าจะโชยไปตามสายลมพัดลมก็เปิดแรงเกินแห้งหมดแล้วไม่สนใจผู้คนช่างแม่งปล่อยวางทั้งหมดของดีใครๆก็อยากดู <laughs> ต่อไปครับคลิปนี้กำลังติดต่อกับยานแม่ <laughs> คงจะมีปัญหากันแน่เถียงกันยับ สักพักน่าจะรู้เรื่องกันเพราะกำลังอัปเดตซอฟต์แวร์ให้เป็นเวอร์ชันเดียวกันกับยานแม่ restart แล้วก็ shutdown เสร็จน่าจะติดต่อกันรู้เรื่อง <laughs> รอเวลาสักพักชาร์จแบตสักครู่ก็ได้เวลาส่งสัญญาณโจมตีโลก <laughs> มาดูกันต่อครับคลิปนี้ ลูกเยอะแยะดูพ่อทำงานนั่งให้กำลังใจอย่างอบอุ่น <laughs> แต่มันจะมีตัวหนึ่งถ้าพูดกันให้เข้าใจง่ายๆก็คือแตกเหงื่อ <laughs> เพื่อนๆก็นั่งนิ่งเรียบร้อยแต่มึงยกล้อตะแคงข้างเลยเป็นลูกผู้หญิงซะด้วยนอนแบบนี้ได้ไงดูท่าน่าจะขึ้นอืดละมั้ง <laughs> ขาแข็งชี้ฟ้ากลมตึงยิ่งกว่าอึ่งไก่ <laughs> ขอบคุณที่รับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าแป๊บเดียวครับ ชอบ กดไลค์ ใช่ กดแชร์ และกดติดตาม กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ